วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานผ่านระบบซูมออนไลน์เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลกได้สั่งสมบุญกุศลร่วมกัน คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีร่วมประชุมออนไลน์ผ่านระบบซูมเรื่องมาตรการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 และได้ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ประเทศชาติและประชาชน วัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่ากองบุญเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างแดนติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิวส์ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Boon News นะครับประจำวันอังคารที่ 4 พฤษภาคมพุทธศักราช 2564 กับผมรณกรเอี่ยมกำชัยและทีมข่าวนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boon News ได้ทางสถานี GBN รวมไปถึงสามารถติดตามรับชม Boon News ย้อนหลังได้ตามโซเชียลมีเดียที่ปรากฏในหน้าจอขณะนี้นั่นเองครับ เช่นเคยนะครับในวันนี้ Boon News มีข่าวสารงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศข่าวสารงานบุญภายในองค์กรมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับ ข่าวแรกนะครับเป็นกิจกรรมงานบุญที่ทางวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานผ่านระบบซูมออนไลน์เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลกได้สั่งสมบุญกุศลร่วมกันครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานผ่านระบบซูมออนไลน์เพื่อให้พุทธศาสนิกชนจากทั่วโลกได้สั่งสมบุญร่วมกัน
ปาณาติปาตาเวรามณ
โดยในพิธีมีคณะเจ้าภาพผู้แทนนำกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆผ่านระบบซูมออนไลน์พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะเจ้าภาพและพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันถวายพระไตรจีวรและเครื่องไทยธรรมแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจที่ทุกท่านได้ร่วมกันตั้งใจถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานสั่งสมบุญกุศลสร้างมหาทานบารมีซึ่งเป็นบุญใหญ่
ี สิกขา
นอกจากนี้ผู้ที่ได้ทำบุญถวายภัตตาหารจะได้บุญแล้วที่สำคัญยังเป็นการสืบทอดและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปด้วย เพราะภัตตาหารที่ทุกท่านได้ร่วมถวายจะเป็นกำลังสำคัญเปลี่ยนเป็นเรี่ยวแรงให้พระภิกษุสามเณรได้มีพละกำลังในการศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาสั่งสอนญาติโยมให้ดำเนินชีวิตถูกต้องไม่ผิดศีลธรรม
สุดท้ายของทุกชีวิตในสังสารวัฏ
และแม้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันจะเป็นอย่างไร
คือการเข้าสู่เจ้าทั้งปวง
การสร้างบารมีของผู้มีบุญยังคงสั่งสมบุญต่อไป
ตลอดจนบารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระมงคล
และในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
เทพมุนีหลวงปู่วัด
-19 ผู้มีบุญสามารถร่วมกันสั่งสมบุญกุศล
น้ำ
ในพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
ภาษีเจริญผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย
ผ่านระบบซูมออนไลน์เป็นประจำทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์
บารมีธรรมของหลวงพ่อธรรมชโยบารมีธรรมของหลวงพ่อทัตตชีโว
ได้ที่ www.zoom072.com ครับ เจ้าคณะพระสังฆาธิการจังหวัดปทุมธานีร่วมประชุมผ่านระบบซูมออนไลน์เรื่องมาตรการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และได้ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ประเทศชาติและประชาชนครับ เมื่อวันเสาร์ที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีได้จัดให้มีการประชุมพระสังฆาธิการจังหวัดปทุมธานีผ่านระบบซูมออนไลน์โดยมีศูนย์กลางการถ่ายทอดสดจากห้องประชุมสำนักงานคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีวัดเขียนเขตพระอารามหลวงอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีโดยพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวงประธานการประชุมระบบซูมออนไลน์กล่าวชี้แจงแนวปฏิบัติของวัดและคณะสงฆ์ใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า ขอให้พระสงฆ์สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค เมื่อต้องพบปะกับผู้บุคคลอื่นหรืออยู่ในที่สาธารณะเพื่อลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อและป้องกันมิให้เกิดสภาวะที่ไม่ถูกสุขลักษณะเพื่อจำกัดวงในการแพร่ระบาดของโรค โดยต้องสวมให้ถูกวิธีตามที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำ ด้านการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาในวัดต่างๆนั้นเมื่อจังหวัดปทุมธานีกำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด จึงมีการกำหนดมาตรการห้ามการจัดกิจกรรมซึ่งมีการรวมกลุ่มของบุคคลที่มีจำนวนรวมกันมากกว่า 20 คน เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ในท้องที่ อีกทั้งในส่วนพื้นที่สาธารณสงเคราะห์ต่างๆภายในวัดขอความร่วมมือให้ปิดภายในเวลา 21 นาฬิกาเป็นต้นไป และในช่วงท้ายพระสังฆาธิการจังหวัดปทุมธานีที่เข้าร่วมการประชุมผ่านระบบซูมออนไลน์ได้พร้อมใจการเจริญพระพุทธมนต์ออนไลน์เพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ประเทศชาติและประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ครับ เจ้าคณะอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ได้มอบทุนการศึกษาแก่สามเณรภาคฤดูร้อนประจำปีพุทธศักราช 2564 ณ วัดบ้านขุน อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ครับ พระครูสังวรสิทธิโชติเจ้าคณะอำเภอฮอดเจ้าอาวาสวัดบ้านขุน อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ได้มอบทุนการศึกษาแก่สามเณรภาคฤดูร้อนในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนวัดบ้านขุนประจำปีพุทธศักราช 2564 รุ่นที่ 8 ซึ่งได้จัดระหว่างวันที่ 7-30 เมษายนที่ผ่านมา นอกจากได้มอบทุนการศึกษาแก่สามเณรแล้วยังได้มอบสร้อยคอสแตนเลสพระของขวัญใส่กรอบและดวงแก้วขนาด 2 เซนติเมตรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่สามเณรทุกรูป ทั้งนี้พระครูสังวรสิทธิโชติเจ้าคณะอำเภอฮอดเจ้าอาวาสวัดบ้านขุนได้กล่าวใจความสำคัญตอนหนึ่งว่าการบวชสามเณรระยะ 2-3 ปีรวมทั้งปีนี้ด้วยหาเด็กมาบวชค่อนข้างยากขึ้นทุกปี แต่แม้จะยากเพียงไรก็เป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องช่วยกันขับเคลื่อนงานของพระพุทธศาสนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะหลวงพ่อท่านเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าเราไม่ช่วยกันทำแล้วจะให้ใครทำทุกๆครั้งที่เจอปัญหาในการทำงานเผยแผ่ก็จะนึกถึงคำพูดของหลวงพ่อ พร้อมทั้งอาราธนาหลวงพ่อมาอยู่ที่ศูนย์กลางกายอย่างต่อเนื่องทุกอย่างก็จะสำเร็จไปได้ด้วยดีทุกครั้งครับ ที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสนะครับได้จัดพิธีบูชาข้าวพระต้นเดือนพฤษภาคมประจำปีพุทธศักราช 2564 ครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมาณที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสได้จัดพิธีบูชาข้าวพระต้นเดือนพฤษภาคมโดยทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมเตรียมความพร้อมของกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญกุศล ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระ หลังจากนั้นคณะสงฆ์ได้ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต ส่วนทุกท่านที่มาร่วมงานต่างตั้งจิตอธิษฐานตามความปรารถนาพร้อมกับนึกถึงบุญกุศลที่ได้สั่งสมบุญร่วมกันในวันนั้น โดยพิธีบูชาข้าวพระเป็นขนบธรรมเนียมที่สืบทอดกันมายาวนานแม้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วแต่ยังมีมหาชนจำนวนมากที่มีกุศลศรัทธาอยากจะใส่บาตรแด่พระพุทธองค์ จึงได้อัญเชิญพุทธปฏิมากรประดิษฐานไว้บนโต๊ะหมู่บูชาแล้วนำภัตตาหารหวานข้าวอันประณีตพร้อมดอกไม้ธูปเทียนมาถวายเป็นพุทธบูชา ประดุจว่าพระพุทธองค์ยังทรงดำรงพระชนชีพอยู่การบูชาข้าวพระน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งถือได้ว่าเป็นบุญใหญ่ที่มีอานิสงส์จะนับจะประมาณมิได้ และจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ทางที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นได้ทำการตรวจวัดไข้เพื่อคัดกรองสาธุชนที่มาร่วมพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับสวมใส่หน้ากากอนามัยและรักษาความสะอาดตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขพร้อมทั้งจำกัดจำนวนสาธุชนที่เข้าร่วมพิธีกรรมโดยให้สาธุชนส่วนใหญ่ประกอบพิธีกรรมผ่านระบบซูมออนไลน์ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขครับ คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียงนะครับได้พร้อมใจกันร่วมสั่งสมบุญกุศลพิธีบูชาข้าวพระณธุดงคสถานบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับณธุดงคสถานบ้านหมี่ตำบลดอนดึงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีคณะกัลยาณมิตรได้พร้อมใจกันมาร่วมสั่งสมบุญกุศลในพิธีบูชาข้าวพระเมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและกล่าวคำขอขมาพระรัตนตรัย จากนั้นได้ปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส พร้อมทั้งสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรด้วยความพร้อมเพรียงกัน โดยได้สวดออกจากใจที่เลื่อมใสในพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นพลังงานแห่งความบริสุทธิ์ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล เป็นสิริมงคล ให้เกิดขึ้นแก่ตัวผู้สวดเอง บุคคลรอบข้าง และยังความสงบสุขร่มเย็นให้บังเกิดขึ้น ทั้งยังเป็นการทบทวนพุทธโอวาทตรึกระลึกคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรพันตำรวจโทประเวศอุไรพันธ์และกัลยาณมิตรพานีน้ำดอกไม้ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโมทนียกถา อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันสั่งสมบุญกุศลร่วมกันในครั้งนี้ ซึ่งพิธีกรรมดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย ยังความปลื้มปิติใจให้เกิดขึ้นแก่ผู้ที่ร่วมงานทุกท่านครับ ธุดงคสถานชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับได้จัดพิธีตักบาตรฉลองสามเณรบวชใหม่ในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนประจำปีพุทธศักราช 2564 ครับ ณ ธุดงคสถานชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี คณะผู้ปกครอง คณะญาติ รวมทั้งคณะท่านเจ้าภาพทุกท่าน ได้ร่วมประกอบพิธีตักบาตรฉลองสามเณรบวชใหม่ ในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ประจำปีพุทธศักราช 2564 โดยประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรวิสารัตน์กะลัมภากร เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นภาษาบาลี ส่วนผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นภาษาไทย คือกัลยาณมิตรธนพร วิมลสุทธิกุล จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์พร้อมด้วยสามเณรด้วยความปลาบปลื้มปีติใจในบุญ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ โดยภายในงานคณะสงฆ์ได้นำบูชาและขอขมาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ โดยมีการจัดเตรียมภัตตาหารหวานคาวไว้อย่างประณีตเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยคณะเจ้าภาพถวายภัตตาหาร คือกัลยาณมิตรสมศักดิ์วิลาทอง ส่วนผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารในภาคภาษาบาลี คือกัลยาณมิตร วิสารัตน์กลัมภากร ทางด้านกัลยาณมิตรสุเชษฐ์วงดี เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายในภาคภาษาไทย และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับคณะเจ้าภาพทุกท่านที่ได้ร่วมกันสั่งสมบุญกุศลในครั้งนี้ แม้ว่าจะเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่ทุกท่านก็ไม่ขาดในการสั่งสมบุญสร้างบารมี ซึ่งพิธีกรรมงานบุญได้ดำเนินไปอย่างเรียบร้อยนำมาซึ่งความปลื้มปิติใจให้แก่ผู้ร่วมงานทุกท่านครับ คุณผู้ชมครับในช่วงนี้ World News มีข่าวสารงานบุญนะครับของวัดไทยในต่างแดนมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านเช่นเคยจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้จากคุณปาริชาติการเกตครับ
สวัสดีค่ะสำหรับช่วง World News ในวันนี้อยู่กับดิฉันปาริชาติกาลเกตค่ะจะพาคุณผู้ชมไปร่วมรับชมและอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรที่ให้การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในต่างประเทศนะคะไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นค่ะได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่ากองบุญเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างแดนค่ะ สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าพระมหากิตติฤทธิ์อิทธิยาโนรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโอซาก้าท่านประธานสงฆ์ นำทุกท่านร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรอาราธนาศีลห้าก่อนจะได้ประกอบพิธีถวายกองบุญรัตนบุปผามหามงคล และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยกัลยาณมิตรการดาอาราบะกัลยาณมิตรสุภานีคคุตะเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายกัลยาณมิตรสมคิดโคดะกัลยาณมิตรอารีซาคุมาเป็นผู้แทนนำกล่าวคำอุทิศส่วนกุศลและคำอธิษฐานจิต จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์พร้อมทั้งได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมและร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่ากองบุญเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างแดนประจำเดือนพฤษภาคมสำหรับประธานบุญทอดผ้าป่าครั้งนี้มี2คณะได้แก่คณะที่1กัลยาณมิตรการดาอาราบะกัลยาณมิตรสุทธาทิพย์รัตนคีรีพฤกษ์คณะที่2กัลยาณมิตรสุภานีคคุตะกัลยาณมิตรกนกพรโมริยาส่วนกัลยาณมิตรทัศนีมูลคิเป็นผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิตทอดผ้าป่า กัลยาณมิตรสุภานีคคุตะกัลยาณมิตรกนกพรโมริยากัลยาณมิตรจันเพ็ญสุรสรเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายโคมวิสาขประทีปและกล่าวคำอธิษฐานจิต ส่วนผู้แทนนำกล่าวคำถวายเครื่องไทยธรรมคือกัลยาณมิตรชดารัตน์คาโต้กัลยาณมิตรสุกัญญาพุ่มจันทร์จากนั้นประธานทอดผ้าป่าพร้อมด้วยประธานรองและสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันถวายกองบุญทอดผ้าป่าและจตุปัจจัยแด่คณะสงฆ์ในภาคเย็นเป็นพิธีบูชาสักการะรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารโดยประธานจุดประทีปเอกบูชาพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรคือกัลยาณมิตรการดาอาราบะค่ะ เช่นเดียวกันกับทางวัดภาวนาซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัดภาวนาซานดิเอโกค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงานผู้แทนพุทธศาสนิกชนได้จุดประทีปและสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย จากนั้นทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมและร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับทางวัดพระธรรมกายประเทศไทย เมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านได้ร่วมประกอบพิธีถวายกองบุญภัตตาหารบูชาข้าวพระ โดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรทวัฒน์โกปอล โดยได้น้อมนำกองบุญต่างๆถวายแด่พระประเวศวราสโย เจ้าอาวาสวัดภาวนาซานดิเอโกท่านประธานสงฆ์ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัดภาวนาซานดิเอโก โดยประธานนำกล่าวคำถวาย คือกัลยาณมิตรอแมนดาแมคคลาวและกัลยาณมิตรตถาธานีหานสนะ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาเล่าปกิณกะเรื่องการสร้างบารมีของท่าน ซึ่งต้องใช้ความอดทนหลายประการ เพราะเป็นการสร้างบารมีกับหมู่คณะ และมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่คือการไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรม ที่ต้องมีการเตรียมเสบียงบุญอย่างมหาศาล ซึ่งพิธีบูชาข้าวพระนี้ก็เป็นบุญที่มีอานิสงส์มาก จากนั้นคณะสงฆ์และผู้แทนพุทธศาสนิกชนได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน อย่างความปลาบปลื้มใจให้แก่พุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาร่วมสั่งสมบุญกุศล รวมถึงที่ได้ร่วมพิธีกรรมงานบุญผ่านทางระบบออนไลน์เป็นอย่างยิ่งค่ะ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆศูนย์ด้วยนะคะ ที่ได้ส่งภาพกิจกรรมงานบุญดีๆมาให้พวกเราได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันไปทั่วโลกสำหรับ World News ในวันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับ Boon News มีผังรายการกิจกรรมซูมที่น่าสนใจมาให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับ เพื่อที่จะได้ร่วมกิจกรรมและร่วมพิธีกรรมผ่านระบบซูมออนไลน์กันครับ เวลา 17:30 น.ห้องสำนักเผยแผ่ พิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ รับชมและร่วมพิธีกรรมได้ที่ www.zoom072.com/po/4 หรือ dmc.tv/2564/po/4 เวลา 18 น.ถึง 19 น.พบกับรายการอานุภาพการภาวนาสัมมาอรหัง รับชมกรณีศึกษาจากประสบการณ์ตรงของผู้ภาวนาสัมมาอรหังอย่างตั้งใจ รับชมและร่วมกิจกรรมได้ที่ www.zoom072.com/po/2 หรือ Meeting ID 954 7178 3711 Passcode 072 เวลา 18:46 น.ถึง 21 น.สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรออนไลน์ ช่องนครหลวง 11/8 หรือ 11E รับชมและร่วมกิจกรรมได้ที่ www.zoom072.com/n11e/2 เวลา 19 นาฬิกาสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาณเบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ รับชมและร่วมพิธีกรรมได้ที่ www.zoom072.com Meeting ID 892 839 892 94 Passcode 072 เวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ขอเชิญรับฟังธรรมะพิเศษเรื่อง รอเธอตรงที่เดิม โดยพระอาจารย์อนวัฒน์ภูริวโร รับชมได้ที่ www.kaewmuangloi.com/zoom หรือ Meeting ID 853 7900 9634 Passcode 072 เวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ร่วมใจกันสวดมนต์ปฏิบัติธรรม และส่งใจเพื่อช่วยขจัดภัยโควิด -19 ให้ประเทศอินเดีย และหมู่มวลมนุษยชาติทุกประเทศ รับชมและร่วมพิธีกรรมได้ที่ www.zoom072.com/wab/1 หรือ Meeting ID 893 724 31989 Passcode 072 ครับ โดยคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมผังรายการและรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.zoom072.com/list ครับ ในช่วงนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทั่วโลกนะครับได้ร่วมบุญผ่านระบบบริจาคออนไลน์ ในบุญรัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์นะครับ โดยสามารถเข้าไปร่วมบุญได้ที่ donate.dkcmain.org นั่นเองนะครับ และจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ ขออนุญาตเน้นย้ำประชาสัมพันธ์ให้พระภิกษุสามเณรทุกรูป รวมไปถึงสาธุชนทุกท่าน ได้สวมใส่หน้ากากอนามัย 100% และรักษาความสะอาดตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขโดยเคร่งครัดครับ และในวันนี้ Boon News หมดเวลาลงแล้วนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boon News ย้อนหลังได้ตามโซเชียลมีเดียที่ปรากฏในหน้าจอขณะนี้ ส่วนการส่งข่าวสารงานบุญเช่นเคยครับ สามารถส่งได้ทาง Line Application โดยการสแกน QR Code และ แอด Line ID รวมไปถึงอีเมลที่ tvdmcnews@gmail.com ครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับ ใจความว่าปทุทัสสะนภาติโหติ ผู้ที่มีจิตมุ่งร้ายย่อมหาความเจริญไม่ได้ รณกร อิมกำชัย พร้อมด้วยทีมข่าวลาไปก่อนนะครับ ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ